สวัสดีครับพบกับแมมพาทัวร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนลุงขวัญอินทผลัมนะครับ
แมมพาทัวร์ ไปกับแมมนะ
วันนี้เรามา ชิมอินทผลัมกันนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำอินทผลัมนะครับ อร่อยมากนะครับ น้ำอินทผลัม เดี๋ยวเราจะลองกินอินทผลัมกันดูนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ ต้องกัดแบบแนวนอน รสชาติคือหวานมากๆนะครับ รสชาติหวานมาก กรอบ หวาน ถือว่าโอเคสำหรับ อินทผลัมครั้งแรกของผม เราเข้าไปชมสวนด้านในกันดีกว่านะว่าสวนข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สถานที่แรกเนาะที่สวนลุงขวัญอินทผลัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงสะพานสีรุ้งเนาะ ก็จะเห็นอินทผลัมนะครับ ถูกตัดไปบางส่วนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมาช่วงปลายๆของฤดูมันเนาะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเห็น แบบสดๆในต้นแบบใหญ่ๆเป็นพวงๆได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีปะปลายอยู่เนาะก็ ถือว่าสวยนะครับที่นี่นะ ก็น่ามาถ่ายรูปเล่นเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับ โอเค เราเข้าไปดีกว่าข้างใน ข้างบนนี่สวยมากเลยนะครับ ทำเป็นแต่เราเข้าไปข้างในกันต่อดีกว่า ไปดูว่าข้างในจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ไหม โอเค เรามาอยู่ที่ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขาจะชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เป็นสวนไม้ประดับเนาะ สวยมากๆเลยนะครับที่นี่ รอบวิวทิวทัศน์ของผมตอนนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูวิวข้างบนนะว่าข้างบนวิวจะสวยหรือเปล่า นะครับ โอเค ตอนนี้อยู่วิวข้างบนแล้ว ก็สวยนะครับวิวข้างบน สวยมากนะครับตรงนี้ จะเห็นแม่น้ำไหลผ่าน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่บันไดสวรรค์เนาะจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่แดดแรงมากนะครับแดดตอนเที่ยง คือแรงมากๆเลย โอเค งั้นเราไปกันต่อดีกว่านะครับ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนาะ บ้านผมเรียกว่าอีเกอร์ ตอนนี้เราก็มานั่งรับลมนะครับตรงนี้นะ บรรยากาศดีมากนะครับ ลมดี เย็นสบาย ที่นี่นะ อยากนอนมาก
Oh no!
โอเคนะครับวันนี้แมมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครั้งหน้าเจอกันแมมจะพาทัวร์ที่ไหนก็ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ